มาดูกรณีของการบินไทย
ครับ
ปลัดบัตรฮะท่านลวรณแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลังในฐานะประธานคณะกรรมการบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนหรือตัวย่อหลักทรัพย์ยังคงเดิมคือไทยนะฮะ THAI
ครับ
ก็ระบุว่ามีความพร้อมสูงสำหรับการกลับเข้ามาซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยในวันที่ 4 สิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับ แม้หลายฝ่ายจะมองว่าภาวะเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่ แต่คุณลวรณเองก็เชื่อว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อหุ้นการบินไทยนะครับเนื่องจากเป็นหุ้นที่มีคุณภาพและมีศักยภาพในการทำกำไรได้ด้วยตนเอง โดยเห็นได้จากตัวเลขทางการเงินที่ผ่านมาที่สามารถเติบโตได้อย่างแข็งแกร่ง ทั้งนี้นะครับจากฐานะทางการเงินที่มั่นคง คณะกรรมการบริษัทจึงจะมีการพิจารณาจ่ายเงินปันผลสำหรับผลประกอบการ งวดปี 2568 นี้อย่างแน่นอน แล้วก็ยืนยันนะฮะว่าแม้การบินไทยจะแข็งแกร่งจนกลับเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ได้อีกครั้ง แต่รัฐบาลเนี่ยไม่มีนโยบายนะครับในการที่จะนำการบินไทย กลับมาเป็นรัฐวิสาหกิจอีกต่อไปอย่างแน่นอน
อือฮึ
เนื่องจากการฟื้นฟูกิจการในช่วงที่ผ่านมา พิสูจน์ได้ชัดเจนแล้วนะครับว่าเป็นการ ให้เอกชนเนี่ยเข้ามาบริหารอย่างเต็มรูปแบบซึ่งถือว่ามีความคล่องตัวมากกว่าอย่างไรก็ดี กระทรวงการคลังเนี่ยจะยังคงบทบาทผู้ถือหุ้นใหญ่ที่สัดส่วน 38% ตามเดิม โดยเห็นว่าระดับดังกล่าวเหมาะสมที่สุดในการเป็นผู้สนับสนุนเชิงนโยบายของบริษัท
นี่ในมุมของท่านประธานบอร์ดนะครับคุณรวรนแสงสนิทอันนี้ก็มี2หมวกนะฮะหมวกหนึ่งก็เป็นประธานบอร์ดของตัวของการบินไทยนะครับแล้วก็อีกหมวกนึงก็คือปลัดกระทรวงการคลังนั่นเองนะครับมาในมุมของคุณชายเอี่ยมสิริบ้างครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของการบินไทยก็ประเมินนะครับราคาหุ้นที่จะกลับเข้ามาซื้อขายได้อีกครั้งในวันที่4สิงหาคมนี้เนี่ยก็ขอให้นักลงทุนนะครับพิจารณาจากอัตราส่วนราคาต่อกำไรสุทธิต่อหุ้นนะครับหรือว่า PE ratio นะครับซึ่งขณะนี้อยู่ที่ 4.20 เท่านะครับโดยเป็นอัตราที่คำนวณจากผลประกอบการย้อนหลัง 12 เดือนนะครับนับจากไตรมาส 1 ปี 2018 นะครับ ขณะนี้นะฮะยอดจองผู้โดยสารล่วงหน้านะครับหรือว่ามีการ booking เข้ามานะครับ มากขึ้นนะครับในช่วงของครึ่งปีหลังของปีนี้อยู่ในระดับที่สูงกว่าและก็จากช่วงเดียวกันของปีก่อนจึงมั่นใจว่าผลประกอบการยังคงมีการเติบโตได้อย่างต่อเนื่องอันนี้ในมุมของ CEO ก็บอกว่าเอาง่ายๆคือราคาเนี่ยให้ไปเปรียบเทียบดูกับ PE นะล่าสุดเนี่ย 4.2 เท่าก็ดูว่าราคาเปิดเทรดวันแรกเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่นั่นเองนะครับ
คือ 4.2 เท่าอ่ะเขาบอกว่ามันถูกนี่แหละความหมาย
ใช่ ครับ
นะแล้วก็ถ้าในเชิงของปัจจัยพื้นฐานเนี่ยเอาตัวเลขนำร่องก่อนอย่างเช่น
ครับ อือฮึ
Booking ล่วงหน้ามา
อือฮึ
ที่จะเดินทางในช่วงครึ่งหลังของปีนี้เนี่ย
ครับ
ตัวเลขมันก็มากกว่าปีที่แล้ว
อืม
นะฮะฉะนั้นตรงนี้มันก็อาจจะเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างการเติบโตของผลประกอบการในภาพรวมได้
ครับ
ฝ้าของคุณเชิดโฉมเทิดสถิรศักดิ์ประธานเจ้าหน้าที่สายการเงินและบัญชีของการบินไทย ก็ระบุนะครับถึงผลประกอบการในงวดปี 2567 ว่าบริษัทเนี่ยสามารถที่จะลดอัตราส่วนหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยต่อส่วนของผู้ถือหุ้น หรือว่า IBDE ratio นะครับให้ลงมาเหลือเพียง 2.2 เท่า จากนะฮะ 12.5 เท่าในปี 2562 ก่อนที่งบการเงินจะระเบิดตูมตามไปจำได้ใช่ไหมฮะ
ครับ
ตอนนั้นเนี่ย 12.5 เท่านะ
โอ้โห
นี่ลดลงมาเหลือ 2.2 เท่าแล้วนะ
อา
ขณะที่ปัจจุบันเนี่ยณสิ้นไตรมาส 1 ปี 68 บริษัทครับมีกระแสเงินสดอยู่ที่ 125,000 ล้านบาท
ครับ
และส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยณสิ้นไตรมาส 1 เช่นกัน ตีกลับมาเป็นบวกนะครับอยู่ที่ระดับ 55,439 ล้านบาท
ครับ
ตรงนี้ก็เป็นการตอกย้ำถึงศักยภาพนะครับในการจ่ายเงินปันผล
อืม
ว่าจะสามารถดำเนินการได้อย่างแน่นอน
อืม
อันนี้ก็สอดคล้องนะครับจากที่ท่านปลัดบัตเนี่ย
ครับ
ระบุไว้นะฮะว่าปีนี้ปี 68 ผลประกอบการจะมีเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้นอย่างแน่นอน
อืม
เฝ้าจับตามอง 4 สิงหาคม
ครับ
มันจะไปตรงกับวันไหนเนี่ย
วันที่4สิงหา เดี๋ยวขอดูนิดหนึ่งนะฮะ
ขออภัยท่านผู้ชมขออนุญาตเปิดดู
<laughs> ขออภัยขออภัย เอออ้าว
ไปตรงกับวันจันทร์เลยนะจันทร์ที่
วัน
4 สิงหานะ
จันทร์ฟ้าสว่างนะ
จับตาดูห
ครับ
ุ้นการบินไทย
อือฮึ
ผมว่าคึกคักเนี่ยคึกคักแน่นอนแหละ
ครับ
นะฮะแต่มากน้อยอย่างไรมันคงจะขึ้นอยู่กับสถานการณ์ตลาดในช่วงเวลานั้นๆขณะเดียวกันเนี่ย
อืม
ถ้าเอาในเชิงของผลประกอบการ ก็ดูแล้วเขาเข้ามาแบบ มี discount พอสมควรนะ
ครับอือฮึ
แล้วก็ทิศทางผลประกอบการของการบินไทยนี้ต้องถือว่ายังคงดีต่อเนื่อง
อือฮึ
นะฮะจากการปรับโครงสร้างต้นทุนที่เมื่อวานเราก็มีการนำเรียนไป
ครับ
พนักงานนี่ครึ่งหนึ่งลดลงมา
อาใช่
จาก 30,000 เหลือ 15,000 โอ้โหนี่ประหยัดต้นทุนไปเท่าไหร่
หรือ 15,000 ใช่
พวกตำแหน่งไม่จำเป็นตำแหน่งที่มันงอกออกมาแบบงงๆ
โอ้โฮ <laughs> เออครับ
นะ มีลูกท่านหลานเธอฝากกันเข้ามา
อืม
ทำงาน
ครับ
ผู้ใหญ่ฝากผู้ใหญ่ก็มี
ครับ
อะไรแบบนี้ผู้ใหญ่ฝากเด็กก็มีเด็กนี่ก็มีเด็กหลายแบบ
อือฮึ ครับเออ
<laughs> นะแต่ตำแหน่งพวกนั้นมันหายไปละ
อาหายไปเออ
มันหายไปไอ้พวกมะนาวลูกละ80 บาทก็ไม่ควรจะมีแล้วนะ
ครับอือฮึเออ
ถูกไหม งั้นพอตัดปัญหาตัดประเด็นเรื่องเหล่านี้ออกไปได้เนี่ย
อือฮึ
ผลประกอบการของการบินไทยมันก็จะสะท้อนภาพความเป็นจริงนะฮะในแง่ของความสามารถในการสร้างกำไรได้ดียิ่งขึ้นงั้นก็กระแสตอบรับคงจะดีแล้วก็หวังว่าจะ เป็นตัวช่วยฉุดกระแสตลาดหุ้นไทย
อือฮึ
ให้ได้ด้วยนะ
อาใช่
คือวันนี้เราต้องการของใหม่ๆ
<laughs> เออใช่
เข้ามาซื้อขายคือการบินไทยเนี่ยเป็นของเก่าก็จริงแต่หายไปนานนะกลับมารีซูมอีกครั้งมันก็กลายสภาพเป็นของใหม่
อือฮึ อืม อือฮึ
ไปโดยปริยาย
ครับ
แล้วก็อย่าลืมมันจะมีประเด็นเรื่องของ fast track ในการเข้า
อา
SET50 Index นะครับ
ครับ
ที่ น่าสนใจว่าการบินไทยจะทำได้หรือไม่
อือฮึ
มันมี 2 เงื่อนไข
ครับ
นะพอเข้ามาเนี่ย มันจะมี 1 คือถ้า ตัวของ Market Cap
ครับ
นะฮะณสิ้นวันทำการซื้อขายวันแรกหลังจาก Resume Trade มาเนี่ย
ครับ
มัน อยู่ในระดับ top 20 คือสูงสุดเป็น
อ่า
20 อันดับแรก
อ่าใช่
ของ SET50 ทั้งหมด
ครับ
อันนี้ก็จะได้รับพิจารณาเกณฑ์ Fast Track
ครับ
นะฮะ กับ 2 ถ้า Market Cap วันแรก
อือฮึ
นะฮะปิดตลาดมาแล้วเนี่ยคิดเป็นสัดส่วนมากกว่า 1% ของ
อือฮึ
Market Cap ทั้งตลาด
อ่าใช่ทางตลาดนะ
ตรงนี้มันก็จะเป็นอีกหนึ่งเงื่อนไขที่ทำให้สามารถเข้า
ครับ
Fast Track ได้
อือฮึ
ปัจจุบันนี้ Market Cap ทั้งตลาดอยู่ที่ 15.01 ล้านล้านบาท
อ๋อ อ๋อเพราะฉะนั้น1%ก็150,000 ล้านบาท
โดยประมาณ
โดยประมาณนะครับ
การบินไทยนี่20,000 กว่าล้านหุ้นถูกไหม
28,000 ล้านหุ้น
28,000 ล้านหุ้น
อืม
ถ้าราคา 4 บาท
โอ้โหก็
โอ้ 4 บาทนี่ผมว่าน่าจะขึ้น top 20 ได้นะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วถ้าเกิด
8 4 32
อ่าฮะ
ก็ 110,000
ถ้า แสนหนึ่ง แสนหนึ่งประมาณนั้นอ่ะประมาณ
112,000 112,000 น่าจะ top 20 ไหม
ก็ถือว่า top ละได้ top 20 คือ1ใน20ได้ ใน1ใน20ได้แต่อาจจะไม่ถึง1%ก็ตามนะฮะแต่ใน1ใน20แน่นอนนะครับ
แต่ทีนี้เดี๋ยวมันต้องไปตรวจเช็คอีกเงื่อนไขหนึ่งว่าการเป็นหุ้น resume trade คือไม่ได้เป็นหุ้น
อ่า
IPO เข้ามาเทรด
มันจะ
เป็นหุ้น resume trade มันจะใช้เงื่อนไข fast track ตรงนี้ได้หรือเปล่า
อันนี้เดี๋ยวต้องไปดูตรวจสอบอีกทีนะครับนะฮะ